สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องซีซีดงแคนวันนี้นะคะช่องของเรานะคะก็หนีไปไม่พ้นกับความสวยความงามค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำอะไรเพื่อนๆนะคะ ก่อนที่จะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
Give it to me like.
YouTube, Saji Sidon Can.
โอเคค่ะ เพื่อนๆหลายๆ คนที่ติดตามแอนมานานมากแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่าแอนจะมีปัญหาอยู่หนึ่งอย่างนะคะ ก็คือรอยจุดด่างดำจากสิวนะคะ ซึ่งถ้าดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนแอนก็จะมีรอยอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สิวอุดตันอยู่ที่คางนะคะ แต่หลังๆเนี้ยก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่หยุดกับการค้นหาว่าครีมตัวไหนที่มันใช้ดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็ไปเห็นอยู่ใน TikTok นะคะ เห็นเพื่อนหลายๆ คนแบบรีวิวเยอะมากว่าน้องดีนะคะ ซึ่งแอนก็ไม่แน่ใจว่าน้องดีจริง ๆ หรือเปล่า แต่เนื่องด้วยที่เราอ่ะใช้ครีมกันแดดของยี่ห้อนี้อยู่แล้ว ซึ่งเป็นคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ให้ตึ้งตรงนี้นะคะจะเป็นครีมกันแดดของเคลียร์โนตนะคะ ที่แอนแบบแนะนำเพื่อนๆไป ซึ่งน้องใช้ดีมาก พอใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ากระจ่างใสขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเซรั่มที่แบบดังมากๆใน TikTok แล้วก็หาซื้อยากมากนะคะ เราก็จะไปตามหามาให้เพื่อนๆค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเซรั่มที่แอนพูดถึงนะคะก็คือตัวนี้ค่ะ โอเค เซรั่มที่พูดถึงนะคะก็คือน้อง แอคเน่แคร์โซลูชั่น เซรั่มค่ะ หรือของยี่ห้อ Clear Note นะคะ ตัวนี้มีขายอยู่ที่ 7-Eleven ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าตามตัวยากมากนะคะ ซึ่งเขาจะมีอยู่ 2 สูตรด้วยกันนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะเนี่ย ตัวนี้เขาจะลดรอยดำรอยแดงจากสิว แล้วก็ช่วยในเรื่องสิวได้เป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะกับคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะ ควรที่จะใช้ตัวนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งสีม่วง ซึ่งแอนไม่ได้เลือกมานะคะ น้องนะคะจะเหมาะกับคนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เพราะฉะนั้นผิวของเราน่าจะเหมาะกับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสูตรอ่อนโยนมากๆ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะให้เพื่อนๆดูเนื้อเซรั่มนะคะ ว่าเขาเป็นเนื้อแบบไหน เดี๋ยวจะบีบใส่หน้าเลย นี่ เนื้อเซรั่มของเขานะคะ จะเป็นเนื้อเซรั่มที่เข้มข้นมากๆนะคะ ไม่ได้แบบเป็นเซรั่มใสๆเหมือนที่พวกเราเคยเห็นกันนะ ตัวนี้เขาจะเป็นเนื้อเข้มข้นมากนะคะ เหมาะกับคนที่เป็นสิวอักเสบสิวอุดตันนะ ตัวนี้ก่อนที่แอนจะมารีวิวให้เพื่อนๆนะคะ แอนลองใช้ก่อนแล้วนะคะ หมดไป1ซองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหน้าแอนกระจ่างใสขึ้นใน1ระดับนะคะ แล้วรู้สึกว่าผิวหน้ามันชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็รูขุมขนอ่ะมันค่อนข้างที่จะเล็กลงค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าในกรณีที่แบบรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ แอนยังไม่ค่อยเห็นการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะลองใช้สักประมาณ1เดือนนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิว แต่สิ่งที่เห็นแบบดีมากๆเลยก็คือรอยสิวอุดตันอยู่ที่คางนะคะ พอแบบบีบออกมา มันจะเป็นหัวสิวที่แบบแห้งแล้วอะค่ะทุกคน แล้วตอนนี้ ลองจับดูนะคะ หลังจาก1อาทิตย์ที่ใช้ไปก็คือไม่มีหัวผุดๆแล้วนะคะ ก็จะมีรอยอยู่นะคะเนี่ยมีแต่รอยจุดด่างดำนะคะ ที่แบบยังแบบว่ายังไม่รู้สึกว่ามันลดลงนะคะ แต่สิ่งที่รู้สึกได้แบบชัดเจนเลยก็คือรู้สึกว่าหน้ากระจ่างใสขึ้นในหนึ่งระดับ แล้วก็รู้สึกว่ารูขุมขนมันกระชับขึ้น แล้วก็ผิวอะเวลาทาแป้งแล้วก็ทาแต่งหน้าเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเวลาทาแป้งแต่งหน้าอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบ แป้งมันติดทนนานกว่าเดิมนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบอยากโชว์หน้าสดอะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเนื้อเซรั่มแบบชัดๆอีกทีนึงค่ะ นี่ ทุกคนคือมันเข้มข้นจริงๆนะ แล้วแบบมันเหมาะกับผิวแพ้ง่ายมากๆเลย ใครที่แบบเป็นสิวแล้วก็มีเพื่อนทักเข้ามาในแบบ เพจ Facebook นะคะถามแอนว่าใช้ตัวนั้นได้ไหมตัวที่รีวิวไปก่อนหน้านี้ก็ดีค่ะ มันเหมาะกับสิวอักเสบค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะอยากให้ทุกคนที่เป็นสิวอะลองดูนะคะแอนว่ามันดีมากเลย มันเพิ่มความกระจ่างใสให้ด้วย ตัวที่แล้วอะถามว่าชอบไหมก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเนี้ยมันตอบโจทย์มากกว่า มันทำให้แบบหน้าเราแบบไบรท์ขึ้นอะดูหน้าแบบกระจ่างใสดูสาวเกาหลีอะ แล้วมันไม่แสบหน้าใครที่กำลังตามหาเซรั่มที่แบบลดรอยสิวหรือคนที่เป็นสิวตัวเนี้ยเขาเหมาะกับคนที่เป็นสิวมากๆเลยนะเพื่อนๆไปตามค่ะ 49 บาทเท่ากันนะคะ แล้วแบบหาซื้อยากจริงทุกคนต้องแบบเสี่ยงดวงนะคะทำไมถึงบอกเสี่ยงดวงเพราะว่าแอนอะไปมา3เซเว่นแอนไปเจอเซเว่นที่3 <laughs> ซึ่งมันหมดอะไม่รู้ว่าขายดีเพราะมันใช้ดีหรือว่ามันกำลังดังหรือมันดังมานานแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราอะเพิ่งไปเห็นใน TikTok แล้วแบบเอ้ยมันน่าสนใจดีนะ แล้วเราก็ใช้กันแดดของยี่ห้อนี้อยู่แล้ว ก็เลยแบบเอาไปลองก็เลยเอามาลอง แต่มันดีจริงอะชอบอันนี้คะแนนถ้าให้10ให้อยู่ที่10อะให้10เลยดีค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบกำลังตามหาอะไรที่แบบช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็ลดรอยดำรอยแดงจากสิวหรือคนที่เป็นสิวมันเหมาะมากเพราะมันไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ อันเนี้ยคนที่แบบเป็นสิวส่วนใหญ่ก็จะแพ้แอลกอฮอล์ในครีมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปตามมาค่ะมันดีมากๆเลยนี่ โอเคก็จบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อแจ้งเตือนว่าคลิปหน้ามีอะไรบ้างนะคะ ตัดเข้าสู่โหมดขายของค่ะ ตัวนี้นะคะสบู่กูว่านะคะ เหมาะกับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ข้างล่างค่ะ ตัวนี้นะคะราคา 159 บาทนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอนได้คนเดียวนะคะ ไม่มีที่อื่นนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ2ก้อน300 บาทนะคะ รีบสั่งกันมาเยอะๆนะคะ เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย